สรุปแล้วสรุปว่าตอนนี้ผมปิดวาล์วหน้าบ้านแล้ว ตอนแรกตอนแรก อันนี้ เติมน้ำเข้าแท้ง เติมน้ำเข้าแท้งนะแต่ว่าผมปิดก่อนยังไม่ให้เข้าแท้งนะลองเปิดเทสนี่นะแต่ผมปิดวาล์วหน้าบ้านแล้วนะวาล์วประปา พอเปิดนี่ปุ๊บปั๊มทำงาน นี่นะ แสดงว่าเขาต่อวนไว้ ต่อวนหมายความว่า เวลาประปาไม่ไหลหรือว่าไม่ใช้ประปา ก็ต้องมาปิดนู่น ปิดไม่ให้น้ำลงแท้งเสร็จแล้วก็ใช้ อันนี้อัดเข้าบ้าน อันนี้เขาต่อน้ำวนถ้าจะแก้แบบถาวรก็คือ ท่อนี้ที่เติมแท้งน้ำเนี่ย ต้องอุดตายไม่ใช้แล้วก็เดินท่อประปา จากประปามาลงแท้งใหม่ ไม่งั้นน้ำมันวน อันนี้ ปั๊มน้ำอัดลงบ้าน ปั๊มน้ำนี่นะเนี่ย อัดลงบ้าน มีเช็ควาล์วแล้วประปาย้อนมาไม่ได้แน่นอนเพราะว่าไปทางเดียว แต่ว่าพอไปลงปุ๊บลงไปข้างล่างเนี่ย มันวนกลับเข้ามานี่ มันลงแท้ง พอเวลาน้ำในแท้งลดลงปุ๊บ พอน้ำในแท้งเนี่ยลดลงถูกใช้เนี่ย แทนที่ประปาจะเติมแท้งอย่างเดียว ปั๊มน้ำมันต่อวนไว้พอ พอมันพอมันเติมน้ำในแท้งปั๊มน้ำทำงานด้วย เนี่ย เห็นไหม เดี๋ยวผมจะเปิดให้ลงแท้งเลย เปิดให้ลงแท้งโจกเลย ลงแท้งแล้ว นี่น้ำลงแท้งแล้วนะ อย่างเงี้ยปั๊มน้ำทำงานทั้งวันทั้งคืนไม่ได้หยุดเลยดิจนกว่าน้ำจะเต็มอ่ะ อันนี้ไม่ได้เปิดประปานะ ไม่เปิดประปาทีนี้น้ำก็วนอยู่ในแท้งอยู่ในแท้งอย่างเงี้ยตลอด เขาน่าจะต่อระบบแบบไอ้นี่ไว้เขาเรียกว่า ระบบใช้ปั๊มเมื่อน้ำประปาไม่ไหล เขาไม่ได้เขาต่อไว้ผิดนะเนี่ย วิธีแก้คือต้อง ต้องตัดนี่ ตัดนี่อุดไปเลยไม่ใช้ไม่ใช้แล้วแล้วก็ เดินประปาจากหน้าบ้านมาใหม่ เดี๋ยวต้องเขียนแบบให้ดู <sighs> ปวดหัวแล้วนะ อธิบายนะอธิบายใส่วิดีโอดีกว่า อธิบายก็คือ อันนี้เป็นเมนหลักนี่เมนหลักท่อใหญ่เนี่ยวิ่งมา จากประปา อย่าไปง้างเยอะเดี๋ยวหักพี่ ท่อประปาวิ่งมาขึ้นนี่ แล้ววาล์วมันเปิดทิ้งไว้ แล้วก็นี่วิ่งมานี่อีกวิ่งจากประปามาปื๊ดขึ้นนี่ มันก็เปิดทิ้งไว้ พอน้ำในแท้งมันลดลงปุ๊บ น้ำประปาเนี่ยมันก็จะวิ่งเข้าไปเติม นี่วิ่งท่อนี้ ท่อนี้นะท่อที่มีจะงอยนะ มาเติมนี่ แต่ว่าตอนมันเติมเนี่ยปั๊มน้ำมันทำงานด้วย ซึ่งหมายความว่ามันต่อท่อวนไว้ เขาตั้งใจต่อก็คือ ปิดสองวาล์วนั้น ไม่ให้ประปามายุ่งประปาจะเติมแท้งโดยตรง นี่ แล้วจะใช้ปั๊มน้ำ ดึงน้ำจากแท้งไปใช้ในบ้าน ใช้จนกว่าปั๊มน้ำจะพังมีปัญหา ไม่ทำงาน จะรู้ได้ไงปั๊มไม่ทำงานเงินนี่ไงมันไม่มีแรง ถ้ามันไม่มีแรงเมื่อไหร่ มันไม่มีแรงเมื่อไหร่แสดงว่าปั๊มเสียอ่ะถอดปลั๊ก ทีนี้พอถอดปลั๊กปุ๊บ ก็เปิดสองวาล์วนั้น เพื่อใช้น้ำประปาโดยตรง แค่นั้นนะครับ ไม่มีอะไรซับซ้อน แต่ว่าเดี๋ยวถ่ายรูปเก็บไว้ เอาวาดรูป เดี๋ยวปีหน้าก็ลืม